มาวันนี้แนนมากับรถท้องตลาดอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นเจ้าตลาดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แนนมาพร้อมกับน้อง Toyota REVO ปี 2018 นะคะ คันนี้น้องเป็น Prerunner ตัวสูงนะ เครื่อง 2.4 ขับทางไกลวิ่งยาวๆ โคตรสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ หน้าน้องเป็นหน้าล็อกโคคางหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟไฮโดรเจน 1 คู่นะ ไฟตัดหมอกอีก 1 คู่นะ คันนี้เนี่ยสีเทาเดิมออก 5 นะคะ แม็กอลอยขอบ 17 ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะ คือเป็นตัวสูงเนี่ยเราไม่ต้อง present เยอะอยู่แล้ว ความเป็นตัวสูงของ Toyota นะคะ ขายดียอดขายอันดับหนึ่งนะคะอ่ะตัวสูงไม่พอแม็กรันเนอร์ฝาท้ายอยู่ครบ คือเน้นบรรทุกอะบรรทุกได้นะคะสำหรับตัวสูงนะ มันดีกว่าตัวเตี้ยอยู่แล้วแหละถ้าเป็นตัวสูงนะอ่ะ รอบคันก็มีประมาณนี้นะคะ สีเทาเดิมออกห้าง เดี๋ยวไปดูภายในว่าน้องมีอะไรกันบ้างอ่ะสำหรับ REVO Prerunner คันนี้นะคะ ปี 2018 ค่าด้านในน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลค่อนข้างจะกว้างขวางสีดำเดิมนะคะ ชุดแต่งเดิมออกห้างทุกอย่างนะคะ มาพร้อมจอประมาณ 7 นิ้วนะ รองรับ FM AM AUX แล้วก็มีปุ่ม power outlet ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้น้องเป็นตัว J นะคะ เป็นตัวเบสเริ่มต้นนะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 นิด ๆ เท่านั้นเองนะคะ คือฟังก์ชันเนี่ยครบมาหมดแล้วนะบลูทูธก็รองรับนะคะ รองรับทุกอย่างเลยนะ เป็นตัว cab นะคะ cab ตัวสูง เปิดได้ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยยับรอยเหี่ยว ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เดิมออกห้างทุกอย่างใหม่เอี่ยมกิ๊บอย่างนี้เลยสำหรับรถเจ้าตลาดคันนี้นะคะ เครื่อง 2.4 เนี่ย ภายในห้องเครื่องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีเบรก ABS มาให้เรียบร้อยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะคะ คันเดิมปุ่มเมนอาร์ตซีลเดิมออกห้างทุกอย่าง ไม่มีแกะไม่มีแงะตรงไหนเลยนะคะ ทุกอย่างยังใหม่เอี่ยมนะคะ แผงผนังด้านข้างห้องเครื่องเนี่ยก็ยังให้ครบมาพร้อมกับอะไรอะแผ่นเพจก็ยังแปะครบอยู่เหมือนเดิม คันนี้มั่นใจแน่นอนว่าไม่มีตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำกอไม้แน่นอนนะคะ คันนี้เราเน้นเดิมออกห้างอะ ออกรถกับอัมโฮมคาร์วันนี้นะคะ ใช้งบเพียง 99 บาทนะคะ warranty ให้สูงสุด 3 ปีเต็มนะคะ รับประกันโครงสร้างทั้งคันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากดูโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาหาเราได้ที่ช่องทางนี้นะคะ หรือว่าฝากกดไลค์กดติดตามให้แนนด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ